ครับทุกคนครับ นี่เราจะมาทำการล่าท้าไดโนเสาร์นะครับ เรื่องมีอยู่ว่าเริ่มเราดิ
เรื่องมีอยู่ว่านะครับมีไดโนเสาร์ที่โรงเรียนพิทยาคมเนี่ยครับผอรองผอครับบอกว่าไดโนเสาร์เนี่ยมันขยับได้ในตอนกลางคืนครับก็เลยจะมาล่าท้าผีกันครับ
ตอนนี้เวลา 6:12 น.ครับ
แต่ก็มืดแล้วนะครับ
ใช่ครับแต่ก็ยังมีคนอยู่เราจะมาดูกันเลยครับ ได้ถึงเลยครับ เฮ้ย
ขยับไหม
บองกี้
เฮ้ยเราได้แขกรับเชิญครับ
แกไม่เสร็จ
คุณก้อง
กล้อง
กล้องอะไรนะ
บองกี้
กล้องอะไรซูโดอะไรนึงอ่ะ
กล้องซักกะโด
ครับ
ได้ข่าวหรือเปล่าครับว่า
ข่าวได้
ไดโนเสาร์อะ
มันขยับได้
มันมีชีวิตนะครับเหมือนกับใน at the Museum นะครับ
เรามาพิสูจน์กันครับ
พิสูจน์ดีไหมครับ
ครับได้ไหมครับ
จีไหม
เฮ้ย
คุณทำกล้อง
อ้าว
กล้องหาเล่นโอเคครับ
ไม่มีอะไรเลยครับ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ
อย่าลืมแวะมาดูไดโนเสาร์ของโรงเรียนนี้กันเยอะนะครับ
1%
นี่
โอเคครับ เจอลูกซอง
ทำอะไร
See you again.
Next time have a nice day.
ไอสัตว์กูจะพูด Next time have a nice day.